เฮ้ย ลบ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 เอาตัวหินผมก็โดนไป
Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
อุ้ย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 น้องตายน้องตาย อยู่ไหนไหนไปไหน นี่ไงโอ้น้องตายเจอน้องตายนะครับสองตัว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำฟาร์มกระต่ายนะฮะเดี๋ยวขอไปเอาแครอทมาก่อนเดินเล่นเดินเล่นอยู่ดีๆเจอน้องต่ายไปงั้นโอเคโอเคแครอทเรามีแครอทเท่าไหร่แครอทสิบนะ โอเค อ๋อว่าจะปลูกข้าวแล้วแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ไม่น่าปลูกข้าวซะเลยอะนะฮะ น้องตุยอยู่ไหนน้องตุยน้องตุยกระตุยจ้านี่ไงหนึ่งตัว มาเร็วน้องตุยตามพี่มา น้องตุยกระตุย น้องหมูก็ตามมาด้วยเนี่ยนอกจากน้องกระตุยแล้วยังมีน้องหมู เย้น้องตุยตัวเล็กโผล่มาแล้วแต่ว่าประเด็นคือ ผมจะตายด้วยโดนแช่แข็งแล้วเนี่ย โอเคตอนนี้เราจะทำเอ่อ กรงน้องตุยนะฮะเดี๋ยวจะปั๊มน้องตุยแต่ก่อนอื่นผมจะตายเพราะไฟเนี่ยฮะ เพราะเนี่ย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 เพราะหนาวตายเนี่ย มานี่ก่อนมานี่ โอ้ยโอ้ยช็อตโอ้ยไฟโอ้ยไฟโดนไฟลวกโอ้ยโอ้ตายตาย ตายตายตาย ปิ้วเออปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วโอ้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 โกเลมโกเลมมันเล่นงานผม มาที่น้ำน้ำน้ำโอ้ นึกว่าจะตายซะละ โอเคครับกินอาหารครับ จะให้แครอทน้องต่ายเพิ่มนะฮะ โอเค น้องต่ายคงจะชอบกันนะครับอยู่กันเป็นครอบครัวเลย อ่ะ ก็ เสร็จแล้วนะรังน้องต่ายเดี๋ยวอุ้ย โทษไม่ได้ตั้งใจอ่ะเดี๋ยวค่อยมา ดูต่อว่าอะไรจะเกิดขึ้นเลยฮะรังน้องต่าย หลายคนกำลังงงนะครับว่าผมกำลังทำอะไรผมกำลัง ศึกษานะฮะหนังสืออยู่เนี่ยเห็นไหมนี่โอ้โหได้ฮิปฮิปโปอะไรวะ ฮิปโปกราฟอ่านผิดขออภัยนะฮะ วิธีการจับก็รู้สึกว่าต้องใช้ไอ้เนื้อของกระต่ายนะไปวางแล้วสามารถจับมันได้แล้วใช้ stick ได้นะฮะแล้วก็สามารถ ใส่เกาะให้มันกับมันก็ได้อะไรเงี้ยนะเราก็จะศึกษาต่อนะฮะแล้วก็วางไปมันก็จะเอา เอ่อข้อมูลบางอย่างของตัวเนี่ยใส่เข้ามาในสมุดของเรานะฮะ เออลืมไปเลยว่าจะทำว่าจะจะเกี่ยวกับน้องต่ายต่อเดี๋ยวไปทำน้องต่ายต่อนะฮะ ผมคิดว่าผมน่าจะทำกรงให้น้องนะฮะกรงน้องต่ายนะ อ่าก่อนอื่นก็ วางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ กรงต้องใช้อะไรใช้รั้วใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่กรงสิ ทำราวบันไดก่อน โอเคแล้วก็ ทำกรงเนาะผมจะทำกรง ทำกรงดีไหมเนี่ย <laughs> ทำกรงดีไหมเนี่ยดูครับน้องอยู่กันนิดเดียวเองน่ารักมากเลย นิดเดียวนิดเดียว โอเคจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นกรงของน้อง นะฮะ มาอัพหมวกกันครับ Unbreaking สองใส่หมวกไป โอเค หมวกก็น่าจะอึดขึ้นเล็กน้อยเนาะ เรามาเดินเล่นกันต่อนะฮะเผื่อเจอม้านะผมอยากได้ม้าเวลาเดินทางไกลมัน มันมันลำบากนะฮะเราต้องการม้า มามามาอุ้ยตายเต็มเลย ก็ตายน้อย รู้สึกผมจับมันแล้วนะตัวหนึ่งเฮ้ยนี่ไงได้แล้วโอเคทีนี้หากิฟฟอนผมเรียกมันกิฟฟอนแล้วกัน ขออีกชิ้นได้ไหมขออีกตัวได้ไหม เฮ้ย หอคอยแดงเหรอ ว้าวไม่เคยเห็นมาก่อนเลย หอคอยแดงครับ เดี๋ยวเราลองไปสำรวจนะเล็กน้อยหอคอยแบบ แบบแบบ Nether โอ้โห โอ้โห ยิงมา ยิงมา ยิงมายิงมา จบนะบอกเลย นายทำเราอะจบเลย โอ้ my god โอ้ my god ออกมา ออกมาปีศาจ ลุมขยี้มัน โอ้ผมติดพิษอะโอ้ my god อ๋อนี่ไง ออกมาตอนไหนออกมาตอนไหน โอ้ได้แหวนด้วย Attack Speed สาม โอเค Attack Speed สามแหวนวิ่งเร็วใช่ไหม แล้วก็ แหวนเลือด โอเค หอกนี่ไม่ค่อยโหดเลยครับ เอ้ยเดี๋ยวเกิดได้ไงพังไปแล้วนี่ พังไปแล้วนี่เกิดได้ยังไง ผมว่าเดินยากมากเลยเนี่ย ดูครับสโลว์มาก โอ้ซอมบี้จะเยอะไปไหน เรามาสำรวจ ใกล้ๆนะฮะใกล้ๆก็พอละ พอแล้วเพื่อนเราแค่มาสำรวจเล่นๆจะสำรวจว่ามียักษ์ตาเดียวไหมเราต้องไปขึ้นไปที่สูงนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็มืดมีน้องกวางด้วยแถวนี้เต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ช่างมันครับลงไปแล้วโอ้ ขาหักเจ็บโอ้ โอ้ยกำลังกำลังจะนอนเลยแมงมุมกำลังจะนอน เฮ้ยเจอปราสาท เดี๋ยวหรือว่า เอ้ย เจอ เจอโอ้โหที่ตัดขนแกะ เต็มไปหมดเลย สวัสดีแกะน้อย เรามาอย่างสันติ เราแค่ มาขโมยของ จริงๆน้องบอกพี่ขโมยขโมยของไปเลยพี่เอิ่มมันของมันกากอะดูดิ ของผมก็จะเต็มของไอ้นี่มันก็กากด้วยแหละ เนี่ยพำนับของยักษ์ตาเดียว ไม่มีอะไรเลย โอ้เดี๋ยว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 ผมโดนผมเดินผมโดนอะไรเนี่ย เสกมา ช่วยพี่ด้วยน้องช่วยพี่ สวย อย่านะฮะ ผมโดนเงือกควบคุมอยู่ แต่ผมให้ลูกน้องช่วยตี โอ้เดี๋ยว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  โดนอะไรโดนอะไร หนาวเหรอพิษเหรอใจเย็น แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งโอ้เมื่อกี้โดนเงือกลากไปโดยไม่รู้ตัวด้วย ดีนะเสกลูกน้องได้มันช่วยตี ไหนเงือกอะเมื่อกี้อะโอ้พอเราเรียกลูกเด็กมาหายไปเลย เอ้ยอะไรวะ โอ้ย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  โอ้ยโดนอะไรอะ อยู่เหมือนโดนตัวไอ้นี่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 ไงนี่นี่ไงนี่ไง ฟิว ไปสิลูกไปไปไป โอเค โอเคไปไหนต่อดีเอ๊ะ เจอเรือ เจอเรือครับเจอซากเรือ เทียบท่าเสร็จลงไปข้างล่างดำน้ำกัน ฮึบ ซ้าย ขยะขวาขยะ ข้างล่าง Demon House แต่มันก็ขยะอยู่ดี โอ้ โอ้หายใจไม่ออก เออ ปลายปลายปลายไปสำรวจต่อนะฮะเอ้ยเดี๋ยวผมจำได้ว่ามันจะมีไบโอมหนึ่งเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมีไบโอมหนึ่งเว้ยที่เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นมีเงือกมีเงือกมีเงือกถอยมาก่อน ตรงนั้นมีบ้านคนมันจะมีไบโอมหนึ่งที่สามารถลงไปข้างล่างได้นะ เดี๋ยวพาไปให้ดูเดี๋ยวพาไปให้ดู <laughs> คิดไม่ออกเหมือนกันว่าตรงไหนเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าจะพาไปให้ดูก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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 มันมีนางเงือกอยู่มีนางเงือกอยู่ ลูกเด็กช่วยพี่ด้วยโอ้โดนนางเงือกลากไปแล้วโดนนางเงือกนางเงือกจัดจัดหนักแน่นอน โอ้ทั้งหนาวทั้งนางเงือก อือ กันได้อยู่ยังกันยังกันได้อยู่ ยังยังกันได้อยู่โอเค โอ้ เกือบตายแล้วไหมล่ะคุณมากนะพวกนายแข็งแกร่งจริงใครบอกว่าตัว แองจิสเนี่ยกากนะผมบอกเลยว่าโคตรเก่งเก่งที่สุดใน ในบรรดา summon ของผมแล้วนะว่ายน้ำว่ายน้ำลงไปลงลงลง ให้ถึงข้างล่าง ถึงไหมถึงถึงถึงแล้วโอเค เนี่ยที่ผมหมายถึงว่ามันอยู่ตรงนี้นี่เองนะดูมีโต๊ะ enchant โคตรเยอะเลยเออมันต้องเก็บได้สิเพื่อน ดูครับ มี เอ่ออะไรวะ <laughs> มี rune ด้วยนะ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้เดี๋ยวเราจะวางกระเป๋า เออเดี๋ยว ผมจะตั้งกระเป๋ายังไงวะเนี่ยแป๊บนึง เออโอเค เก็บของที่ไม่จำเป็นโอ้โห ของดี Nether wart แลม เจอ Nether wart ด้วยนะฮะ ของดีตอนนี้ เอาไปทำยาได้ใช่ไหม Nether wart อะไรพวกเนี้ย โอเค ห้องนี้ชั้นบน มีกล่อง นี่ครับ rune rune พวกนี้ผมไม่รู้เอาไปทำอะไรได้นะ แต่ว่าก็ต้องดูดูไปก่อนว่าใช้อะไรได้บ้างนะฮะ โอ้มีกล่องอยู่ข้างหลัง เคลียร์หมดแล้วนะ ไปครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่ต่อไป อุ้ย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 โอ้โห ผมโดนที่ปลากระเบนเล่นงานครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอ้เยอะเลย เยอะเลย อ๋อ อ๋อ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> นั่งเรืออยู่ดีๆ เกือบตก ตกเรือเลยแหละ ไม่เกือบแล้วตกจากเรือ โอ้โห นี่หอคอยน้ำ แถวนี้มี skeleton นี่ไง skeleton skeleton แต่ต้นไม้ยักษ์เข้า เข้าไปยังไงอะโอ้ยโดนยิง โอ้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 ยเจ็บจังเลย จะเข้าไปข้างใน เข้าทางลัดเลย เข้าไปได้ไหมเนี่ยหรือว่ามันเข้าอู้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  shit shit ตกใจ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมนุษย์ไฟ โอ้ตัวไฟตัวไฟตัวไฟไฟ ตัวไฟตีกันเอง โอเคครับ ปล่อยมันตีกันไป เดี๋ยวเราเรียกไปไปตีกันสามตัวนั่นไป โอ้โห ได้ night vision ด้วย แหลมฆ่ามันได้ไหม หาลูกเด็กฆ่าให้ป๊าป๊าดูหน่อยสิฆ่ามันฆ่ามังกรไฟ มันไม่ตีครับเฮ้ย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 อยู่ๆบินลงไปอย่างนั้นได้ไงอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะอืมโอ้ shit โอ้ shit back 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 แอบน้ำก่อนเลย แอบน้ำก่อนเลย โอ้มันปล่อยไฟรัวๆเลยครับ แต่ผมให้ลูกเด็กฆ่า ผมให้ลูกเด็กฆ่า ผมก็ฆ่าด้วย ผมให้ลูกเด็กฆ่าอ้อโอ้โห ดูมังกรจะตายแล้ว ในเมื่อเราฆ่ามังกรไม่สำเร็จ เราก็ตะลุยถ้ำกันเถอะนะ ผมฆ่ามังกรไม่สำเร็จก็เนี่ยไปลุยถ้ำแม่งเลย เกาะสิบสอง สิบสอง โอเคเหมือนกันกำลังคิดอยู่ว่าเอาอะไรไปบ้างนะฮะ อือฮึ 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 เกล็ดมังกรนะผมใส่ไม่ได้ ผมต้องเพิ่มเวลอีก เพิ่มเวลตัวเองอีกนะ ผมก็เลยต้องลงดันแล้วก็ว่าจะไปอัพเวลนะฮะ ก็นี่นี่แหละเหตุผล ไป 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 อ่าน่าจะ ครบนะครบและเพียงพอแล้ว อ่ะไป โย่แตกไปซะ ผมมาแบบหลงๆนี่แหละฮะ มาแบบหลงๆนี่แหละ ติดป้าย ของเกโอสลาม สวัสดีครับ โอ้ creeper เต็มเลย ว้าว แถมมีปีศาจตัวใหญ่ด้วยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเสกลูกน้องแล้วนะฮะ มันน่าจะมีประโยชน์ตอนเนี้ยน่าจะมีประโยชน์ที่สุดละ ผมไม่ต้องฆ่าเองไงให้ลูกน้องฆ่าเอา อย่างอย่างอย่างเดียว นี่ ที่เกิดของนก อะไรอะไรลักซ์อะไร ทำร้ายทำร้ายทำร้ายเคลียร์เคลียร์เคลียร์ โหดูครับเป็น <laughs> เป็นถ้ำที่ไม่รู้จักหมดจากสิ้นสักที อืมไม่ไหวครับถอยก่อน ธนูธนูแจมแจมเหล็กเหล็กแจมเหล็กแจมเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเหล็กไปแล้วกลับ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 โอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มัน อะไรเนี่ย Oh my god sorry ขอดาบขึ้นขอดาบขึ้นไปแล้วไปแล้วครับขอโทษครับ อันไหนทางออกนี่ไงเจอสักที ดูครับได้อะไรมาก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย โอ้ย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 โดนอะไรโดนอะไร แมงมุม จากไหนก็ไม่รู้โอ้ตรงนี้ก็เยอะเลย เยอะ เยอะไปเยอะไปบางทีพ่อหนุ่ม ตายซะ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  ตายซะ ตายซะ ตาย เมื่อไหร่จะหมดหมดได้แล้วเพื่อนหมดได้แล้ว หมดหมดหมดสิ โอ้ กว่าจะคือแบบเคลียร์นะโอ้โห
Two hours later.
โอ้โหดูนั่นสิครับเจอเรือด้วยนะ เดินออกมาจากไม่ไกลจากบ้านนิดเดียวเองอ่านี่ครับนี่คือหมู่บ้านที่เราอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็เดินมาตรงนี้นะครับเจอเรือด้วยแล้วก็ข้างๆเรือมีอะไรอะเหมือนกับโบราณสถานอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ก่อนอื่น โอ้ตรงนั้นมันอะไรอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยๆสำรวจไปทีละอย่างกันละกันนะ ว้าว มีเรือด้วยเจ๋ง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 อุ๊บจมน้ำเฮ้ย ข้างล่างเหมือนเจออะไรเป็นเหมืองเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูนะฮะตอนนี้ขึ้นเรือมาก่อนนี่หลายๆคนงงทำไมผมโดดสูงผมมีบอลลูนนี่เห็นไหมช่วยได้ นะไปคราฟเอา เฮ้ย อะไรเนี่ย มีดิ้ง เดี๋ยวนะ อะไรก็ไม่ <laughs> นี่คือเรือมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห มีเหล็กด้วย ผมเอาไปแต่หนังสือแล้วกันเนาะ อย่างอื่นมีหมดแล้วว่าที่บ้านแบบไม่ขาดแคลนอะไรเลย นะฮะ เฮ้ย มีเตียงนอนด้วย Burn of Shield Teleport ไปหาผู้เล่นอื่น <gasps> กระจก ได้กระจกอีกแล้ว เฮ้ย ได้แอปเปิลทอง โอเคครับ เก็บถ่านไปนะฮะ มีถ่านฟรีให้เก็บ ก็คือเรือเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปไหนต่อดีเนี่ย ไปโบราณสถานตรงนั้นเนาะ แต่แบบ มันเหมือน dungeon ไหม ก็ อี พี ที่แล้วผมบอกว่าจะไปเคลียร์ เคลียร์ดันที่เพิ่งเจอใช่ไหม ในหมู่บ้านใหม่ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็มาเจอไอ้นี่อีก อ่ะ ดูดิ คืออะไร ขอเข้าไปหน่อย มืดจัง ขอไฟ อะไรเนี่ย มีประตูกลด้วย โอ้โห เปิดยังไงเนี่ย เปิด โอ้ ว้าว อู้ว้าว ทางเข้านะ ปิดก่อน อ่า ไม่มีละทางเข้า เปิด เอ้า เปิด อ่าฮะ เปิดแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ ใกล้ๆจากหมู่บ้านนะฮะ ไม่ไกลมาก โอเค เฮ้ย อะไรอะนี่ มีเมดูซ่าด้วย นู่นครับ นู่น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 โอ้ย ทีเดียว โดนกอก้อนฆ่าทีเดียว อืม ดันนี้ใช่ไหม ดันอยู่ในนี้ โอเค โอ้โห ดูครับ ตัวผมติดเป็นหินอยู่นะ ทำลายได้ไหมเนี่ย ไป ฆ่ามัน ลูกเด็ก ผมปล่อยลูกเด็กไปนะฮะ อ่า เอาตัวนี้ไปด้วย อืม ผมเสกให้มัน active follow wonder ไม่ต้อง follow wonder ไปเลย ฆ่ามัน ผมควรลงไปดูไหม โอ้ มันมา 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 เอาไงดีเนี่ย ตุ้ม อือ อุ้ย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  ตี ตี ตีแล้ววิ่ง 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 ให้พวกนาย ฆ่ามันไม่ใช่ให้พวกนายช่วยเหลือ เอ่อ ธนูคาถานี่แหละ โดนไหมน่า เหมือนจะไม่ เออ เหมือนจะโดนฮะ เหมือนจะไม่โดนนะ ทุกคนถูกสาปเป็นหินแล้วผมจะสู้ไอ้กอก้อนได้ไหมเนี่ย ดูค้างคาวยัง ค้างคาวยังเป็นหินเลยอะ <laughs> ดูมอนผมก็ตี ตีตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เอาให้เต็มที่เอาเต็มที่ ผมไม่อยากหันไปอะเอาโกเลมหินไปสู้ไหวไหวปะวะ โกเลมไหวปะโกเลม อันนี้มันธนู เฮ้ยหลบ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  เอาตัวหินผมก็โดนไป ไปไหนแล้ว ฉันจะ เจอเธอได้ที่ไหน มันหายไปไหนแล้วครับ อุ้ย เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาฆ่ามันรอบหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ